สวัสดีครับผมชื่อนายศักดิ์สิทธิ์ชัยนนอกกินนะครับสปก2ม6นะครับ วันนี้จะมาอธิบายใบงานที่ 3 นะครับ เรื่องการควบคุมแบบ toggle one output นะครับ วงจรการใช้งานนะครับ เริ่มจากสายสีน้ำตาลนะครับ สายลายนะครับ สายลายนะครับจะเข้ามา power supply นะครับ แล้วก็ออกจาก power supply นะครับ มาเข้ารีเลย์ขา 5 นะครับ
ก็เห็นไหมน่ะ
แล้วก็ออกขา 9 นะครับ มาเข้า magnetic นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ สายสีฟ้านะครับ สาย neutral นะครับ neutral นะครับ เข้า power supply ออกจาก power supply นะครับ มาเข้า
หมุนแล้ว
L2 นะครับ ของ PLC input นะครับ แล้วก็สายลายนะครับ มาเข้า magnetic แล้วก็ออกจาก magnetic นะครับ สายสีเขียวนะครับ มาเข้า relay ขา 9 นะครับ ต่อไปนะครับ V ลบนะครับ สายสีดำนะครับ มาเข้ารีเลย์ขา 13 นะครับ แล้วก็ออกจากรีเลย์ขา 13 มาเข้า common นะครับ ฝั่ง PLC input นะครับ
มึงแต่กูไม่ชอบนะกูไม่อยากเป็น
ต่อไปนะครับ สาย V บวกนะครับ ออกจาก power supply นะครับ มาเข้า
กูชอบแบบงานอิสระเข้าใจปะ
สวิตช์สีเขียวนะครับ
มึงแบบ
ออกจากสวิตช์สีเขียวมาเข้า PLC
เปิดธุรกิจอยู่บ้านนี้
01 นะครับ ฝั่ง input นะครับ
ร้านขายของ
แล้วก็ V บวกนะครับ
เขารณรงค์ฆ่าหญ้าอยู่
ฮะ
สายสีแดงนะครับ มาเข้า common ฝั่ง output นะครับ PLC
ดีนะเว้ย
ต่อไปนะครับ
ข้าวนั้น
สายสีชมพูนะครับ ออกจาก common ฝั่ง output นะครับ
อีเว
มาเข้า
เออกูหมายถึงว่า
ขา 14 นะครับ
เปิด
ของรีเลย์นะครับ
กูหมายถึงกูคิดแล้วกูเก็บกูว่า
ต่อไปนะครับโปรแกรมนะครับ
สมมติกูมีพวกมึงยืมปุ๊บ แล้วมึงต้องเกี่ยวข้าวกี่ทุ่งมา
กดสวิตช์ 0.00 นะครับ
กี่ไร่
วัดนะครับ แล้วก็ W.0.0 ทำงานนะครับ output 100 ทำงานเมื่อทำงานนะครับ
ไม่แน่กูอาจเปิดบ่อเก็บของ
ก็ยังทำงานอยู่ เมื่อกดสวิตช์ 0.00 อีกครั้งนะครับ W 0.01 ทำงาน output 100 ก็จะหยุดทำงานทันทีนะครับ